วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านชุมแพ นำโดยนางประภาพร ตรีเหลา ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเผยแพร่เกียรติประวัติของพระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่ กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีกิจกรรมการประกวดคัดลายมือ กิจกรรมการประกวดระบายสี และการแต่งกายตัวละครในวรรณคดี เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ และเห็นถึงความสำคัญของวันสุนทรภู่ และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โรงเรียนบ้านชุมแพได้เห็นถึงความสำคัญและตระหนักถึงโทษของยาเสพติด จึงได้จัดเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ประชาชน เยาวชน และชุมชน ได้ตระหนักถึงปัญหา และร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหายาเสพติด นอกจากนี้ยังได้จัดโครงการอบรมรณรงค์ป้องกันและเฝ้าระวังไข้เลือดออกในโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองชุมแพ มีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้แก่นักเรียน และได้นำนักเรียน รวมถึงคณะอสม.บ้านชุมแพ เดินขบวนรณรงค์เฝ้าระวังและป้องกันไข้เลือดออกในโรงเรียน